สวัสดีครับ ผมนายกากครับ เริ่มต้นจากการที่ผมเคยอยากจะเก่งมาก่อนครับ ตอนที่ผมร้องเพลงเพราะๆวาดรูปสวยๆ ไม่มีใครหันมามองผมเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเก่งไม่ได้ ผมก็กากให้มันสุดไปเลย ผมดึงศักยภาพออกมาจากตัวเอง ศักกากยภาพครับ คุณก็มี ทุกคนมีหมดครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเจอมันหรือเปล่า คุณจะพยายามกับมันมากแค่ไหน
มันเจอทางของมัน
ถ้าคุณคิดว่าคุณพยายามแล้ว คุณพยายามได้อีก
กากมาก
กากมาก
ความกาก ประสบความสำเร็จได้ครับ ระดับไหน ผมว่าผมกากระดับโลก
กากให้โลกเห็น เหมือน Malee โฮมสไตล์ น้ำผักที่กล้าจะกาก กากเน้นๆ ที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า อร่อย
กาก is good
Malee โฮมสไตล์
ผมกากได้ คุณก็กากแม่